หน่วยที่ หนึ่ง รู้จักกับดินญี่ปุ่น Topic ที่ หนึ่ง ดินญี่ปุ่นคืออะไร Topic ที่ สอง การผสมสีดินญี่ปุ่น และ Topic ที่ สาม เครื่องมือคู่ใจนักปั้น
มาเริ่มกันที่หัวข้อที่ หนึ่ง ดินญี่ปุ่นคืออะไร ดินญี่ปุ่น หรือชื่อภาษาอังกฤษ Japanese Clay เป็นดินปั้นชนิดพิเศษที่นิยมใช้ในการทำงานศิลปะ มีคุณสมบัติเด่นคือ เนื้อละเอียด นุ่ม ยืดหยุ่น และไม่แตกง่าย ทำให้เหมาะกับการปั้นรูปทรงต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโมเดลตัวการ์ตูน ตุ๊กตา หรือของตกแต่งขนาดเล็ก ดินปั้นญี่ปุ่นเป็นดินประเภทไม่ต้องอบ หรือที่เรียกว่า air dry clay สามารถทิ้งไว้ให้แห้งได้โดยธรรมชาติ หลังจากแห้งแล้วเนื้อดินจะแข็งแรง และสามารถทาสีตกแต่งเพิ่มเติมได้อีก ต่อมา ข้อดีของดินญี่ปุ่น หนึ่ง ดินญี่ปุ่นจะมีเนื้อดินนุ่มและยืดหยุ่นสูง สามารถรีดและปั้นเป็นรูปทรงต่างๆ รวมถึงรูปทรงของกลีบดอกไม้ ได้บางเหมือนของจริง โดยไม่แตกหรือฉีกง่าย สอง ดินญี่ปุ่นจะมีคุณสมบัติที่สามารถแห้งและแข็งตัวได้เอง โดยที่ไม่จำเป็นต้องนำมาอบความร้อน ทำให้สามารถประหยัดเวลาและสะดวกเหมาะสำหรับงานฝีมือทั่วไป สาม ดินญี่ปุ่นจะมีน้ำหนักเบาเมื่อแห้ง ทำให้ช่อดอกไม้ดูอ่อนนุ่ม ไม่หนัก และสามารถจัดช่อหรือประดับตกแต่งได้ง่าย สี่ ดินญี่ปุ่นสามารถผสมสีได้หลากหลาย สามารถผสมสีได้ตามที่ใจเราต้องการ ทำให้ได้เฉดสีของผลงานดินปั้นดอกสาทรที่ดูดีและเป็นธรรมชาติ และ ห้า ดินญี่ปุ่นจะมีผิวเรียบเนียนและดูสมจริง เมื่อแห้งแล้วพื้นผิวจะมีความเนียนและเงาเล็กน้อย ทำให้ดอกไม้ดูเหมือนจริงและสวยงาม ต่อมาข้อควรระวังของดินญี่ปุ่น หนึ่ง ดินญี่ปุ่นจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงการสัมผัสกับอากาศ ดินญี่ปุ่นจะแห้งและแข็งตัวเมื่อสัมผัสอากาศ จึงควรปิดถุง หรือภาชนะที่จัดเก็บดินให้แน่นทุกครั้งหลังใช้งาน สอง ดินญี่ปุ่นห้ามโดนน้ำมากเกินไป เนื่องจากน้ำจะทำให้เนื้อดินเหลว หรือเสียคุณสมบัติในการปั้นและขึ้นรูป สาม ดินญี่ปุ่นจำเป็นต้องหลีกเลี่ยงความร้อนและแสงแดด เนื่องจากความร้อนจะทำให้ดินแห้งและแข็งตัวไว และอาจทำให้ผลงานเสื่อมสภาพได้เร็วยิ่งขึ้น สี่ ดินญี่ปุ่น ห้ามเก็บร่วมกับอาหารหรือของกิน เนื่องจากดินญี่ปุ่นไม่เหมาะสมสำหรับการนำมาบริโภค จึงควรที่จะแยกเก็บให้ปลอดภัยจากอาหาร และ ห้า เมื่อกำลังจะเตรียมปั้นดินญี่ปุ่น ควรล้างมือก่อนและหลังใช้งานทุกครั้ง เพื่อป้องกันสิ่งสกปรกติดลงในดิน และรักษาความสะอาดที่อาจส่งผลทำให้ผลงานเสียหายได้
ต่อมาวิธีการเก็บรักษาดินญี่ปุ่น การเก็บรักษาดินญี่ปุ่น ควรปิดภาชนะที่จัดเก็บดินให้สนิท โดยภาชนะที่จัดเก็บควรจัดเก็บในภาชนะประเภทถุงซิปล็อก หรือภาชนะที่ป้องกันอากาศเข้าได้ เพื่อป้องกันไม่ให้ดินแห้ง หรือแข็งตัวก่อนนำมาใช้งาน ส่วนดินที่ผสมสีแล้ว ควรห่อด้วยพลาสติกแยกแต่ละสี และเก็บในกล่องปิดฝาแน่น เพื่อคงสภาพความชื้นไว้ หากต้องการเก็บนาน ควรวางในที่เย็น และหลีกเลี่ยงแสงแดดโดยตรง เพื่อรักษาคุณภาพของดิน ให้นุ่ม และพร้อมสำหรับนำมาใช้งานได้เสมอ
เข้าสู่หัวข้อที่ สอง การผสมสีดินญี่ปุ่น หลักการผสมสีเบื้องต้น จัดเตรียมดินปั้นและสีที่เราต้องการผสม ชนิดของสีที่ใช้ในการผสม เช่น สีน้ำมันสำหรับงานดินปั้น เมื่อเตรียมสีที่ต้องการเสร็จแล้ว ให้ตัดดินปั้นเป็นชิ้นตามขนาดที่ต้องการ เพื่อให้ผสมง่าย และทำให้สีเข้ากันได้อย่างทั่วถึง เสร็จแล้วใส่สีลงบนดินปั้น เริ่มจากใส่สีเล็กน้อยก่อน แล้วค่อยๆ เพิ่มตามความเข้มที่ต้องการ ถ้าใช้สีน้ำมัน ควรใช้หยดเล็กๆ เพื่อตรวจสอบความเข้มของสีที่เราพอใจ จากนั้นนวดและผสมให้เข้ากัน นวดดินปั้นพร้อมสีอย่างต่อเนื่อง จนสีสม่ำเสมอ ถ้าสียังจาง ให้เติมสีเพิ่มทีละน้อย แต่อย่าเติมสีจำนวนมากในครั้งเดียว เพราะอาจทำให้สีเข้มจนเกินไป วิธีเก็บดินปั้นที่เหลือ เมื่อผสมสีเสร็จ ให้ห่อด้วยพลาสติก หรือเก็บในกล่องปิดมิดชิด เพื่อป้องกันดินแห้งก่อนใช้งานในครั้งต่อไป
และหัวข้อสุดท้าย หัวข้อที่ สาม เครื่องมือคู่ใจนักปั้น เครื่องมือที่จำเป็นสำหรับการปั้นดินญี่ปุ่นในครั้งนี้ได้แก่ หนึ่ง แม่พิมพ์ซิลิโคน สอง สีน้ำมัน สาม เครื่องรีดดินปั้น สี่ ผ้ากันเปื้อน ห้า ครีมทามือ และ หก ไม้สำหรับงานปั้นค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะทุกคน ฟังดูน่าสนุกใช่ไหม ดินญี่ปุ่นเป็นวัสดุที่ใช้งานง่าย เหมาะกับการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะมาก ๆ เพียงถ้าเราเข้าใจพื้นฐานดี ทั้งเรื่องการเก็บรักษา การผสมสี และการใช้เครื่องมือ ต่อไปในหน่วยที่ สอง เราจะได้มาฝึกปั้นดอกไม้จากดินญี่ปุ่นกันนะคะ อย่าลืมเตรียมดินญี่ปุ่นกับอุปกรณ์ให้พร้อม แล้วมาเรียนต่อในบทถัดไปด้วยกันนะคะเด็กๆ